สำหรับพืชขนาดเล็กนะครับที่กำลังทำการอนุบาล รดไปเลย แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการใช้สูตรนี้นะครับคือเราไม่ต้องพรวนดินเลย รดไปพรุ่งนี้เช้ามาดูได้เลย เขียวขึ้นแน่นอน สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ ในเวลา 5 โมงเย็นของทุกวัน วันนี้นะครับฮีโร่จะพาเพื่อนมาดู นี่ที่เพื่อนๆถามกันมาว่าพี่ฮีโร่ มีวิธีการแก้ ผักชีฝรั่ง หรือว่าผักชีใบเลื่อยที่มีอาการใบเหลืองไหม แบบนี้ใช่ไหม ฮีโร่เจอมา2กระถางนะครับก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตัวนี้เป็นกระถางที่ฮีโร่แยกไว้ต่างหากนะ แต่โซนนู้นจะเป็นกระถางที่ได้รับการบำรุงอย่างดี นั่น เขาก็จะอวบสวยอย่างนั้นเลย วิธีการนี้นะครับทำเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ รดครั้งเดียว วันสองวันเขาก็กลับมาเขียวขจีอย่างนี้แล้วไปดูวิธีการทำครับ ไม่ยาก และสำหรับวิธีการทำนะครับเพื่อนๆไปเตรียมตัวนี้มา นี่เลย นมนะครับ เป็นนมหวานนมจืดก็ได้นะ แต่ถ้านมหวานน่ะ มันจะมีพวกมดเข้ามา รังควาน ในสวนของเราด้วย แนะนำให้เป็นนมจืดนะครับมันจะดี อัตราส่วนในการใช้ต่อน้ำปริมาณ1ลิตรนะครับ ฮีโร่จะทำไว้ที่1ลิตรนะครับเพื่อให้เพื่อนๆสามารถที่จะไปตวง วัดปริมาณเพิ่มเติมได้นะครับ อย่างในกรณีที่ใครมีสวนเยอะๆใหญ่ๆเนาะ ทำเป็นกระถางใหญ่อย่างเงี้ย ก็สามารถไป เติมได้ตามอัตราส่วนนะครับ1ลิตรต่อนม1ช้อนนะครับ หน่วยหนู ไม่ต้องผสมอย่างอื่นเลยนะ เท่านี้จริงๆครับ รดไปเลย พืชที่ว่าโทรมๆอ่ะ รับรองวันเดียวรู้เรื่อง สำหรับพืชขนาดเล็กนะครับที่กำลังทำการอนุบาล รดไปเลย ตัวนมจะมีโปรตีนวิตามินนะครับครบเลย ช่วยให้รากเดินดี นี่ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการใช้สูตรนี้นะครับคือ เราไม่ต้องพรวนดินเลย ดินของเพื่อนจะมีความ ที่ว่าเป็น ดินร่วนเพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ยเพราะว่าโมเลกุลในนมอ่ะมันมีขนาดเล็ก รดไปเลยนะครับ พรุ่งนี้เช้ามาใบเขียวขึ้นเลยแหละครับ ง่ายมาก กับกระถางที่โทรมๆแบบนี้นะทำการตัดแต่งก่อนนะครับ ตัดยอดก่อน อีกอย่างฮีโร่ก็ไม่ได้ตัด พวกก้านดอกเขาออกด้วยแหละ มันก็เลยโทรม นี่ ถ้าทำการรดไปเลย เนี่ยนะครับ รดไปพรุ่งนี้เช้ามาดูได้เลย เขียวขึ้นแน่นอน สาเหตุของการเกิดใบเหลืองก็คือ 1. ใส่ปุ๋ยเยอะเกินไป 2. ดินขาดแร่ธาตุนะครับ ขาดพวกธาตุไนโตรเจน วิตามินต่างๆ เนี่ยรดอย่างนี้เลย และสำหรับวิธีนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ปลูก พืชกระถางเนาะ ปลูกเอาไว้กินเองนะครับ แม่บ้านพ่อบ้านที่ปลูกพืชเอาไว้กินเอง วิธีการนี้เหมาะมากนะครับ นี่รดไปเลย อันนี้เป็นผักที่ฮีโร่ทำการขยายพันธุ์ในคลิปก่อนๆนะครับ นี่เห็นไหมงามมาก โอเค วันนี้ฮีโร่ก็มาแนะนำสาระความรู้นะครับ เกี่ยวกับการดูแล ผักชีใบเลื่อย หรือว่าผักชีฝรั่งนะครับ แบบนี้เลย เพื่อนๆพากันไปทำตามดูนะ มันจะช่วยพืชของเราเขียวจริงๆ เพราะว่าตัวนมจะมีวิตามินเยอะมากนะครับ เนี่ย แล้วพืชของเราจะงามงี้เลย โอเคนะครับ วันนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ยังไม่ดูคลิปนี้เนาะ ส่วนพวกเรานะครับ ชาวเกษตรเนาะ ที่รักในการปลูกผักแบบ ไม่ใช้สารเคมี เราก็นำวิธีนี้ไปใช้เลยนะครับ นี่อยากดูวิธีการปลูกไหม โอเคขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ